ปริศนาล่าสมบัติ บทนำ บึงวังช้างน้ำ เสียงรถมอเตอร์ไซค์วิบากดังลั่นป่าเปลี่ยว ริมบึงน้ำขนาดใหญ่ที่มีเนื้อที่ราว200 ไร่ เอนดูโรสารพัดสีคันเก่าโบโรทั่ง ที่ประกอบรวมญาติกันไป ทั้งบังโคลนหน้าหลังตัวถังรถเบาะรถ แทบจะบอกไม่ได้ ว่ารูปลักษณ์ดั้งเดิมเป็นอย่างไรมาก่อน รถหยุดลงที่ใต้ต้นเสม็ดขาวต้นใหญ่ ริมบึงที่ชาวบ้านในพื้นที่เรียกกันว่า วังช้างน้ำ ที่นี่ เป็นบึงน้ำกร่อย ที่เชื่อมต่อกับคลองนาทับ ซึ่งเป็นคลองที่ชาวประมงใช้เป็นเส้นทางออกไปสู่อ่าวไทยในพื้นที่ตำบลนาทับ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา หนุ่มน้อยวัยรุ่น ซึ่งเพิ่งจบชั้นมัธยมต้นมาหมาดๆ เอียงรถให้ตะแคงต่ำลง เพื่อจะได้ยกเท้าข้ามอานรถลงมาได้ เขาวางขาตั้งรถ แล้วก็หยิบถุงสัมภาระที่ด้านข้างยกออกมา เดินผิวปากเพลงลูกทุ่งที่เพิ่งฟังมาจากบ้าน ตรงไปในแอ่งน้ำข้างล่าง ขอบบึง รกเรื้อไปด้วย วัชพืชน้ำกร่อย พวกปลงกกและก้านธูปฤาษี หนุ่มน้อยเดินแหวกเข้าไปในกอปลง แล้วมาโผล่อีกฝั่งซึ่งเป็นน้ำตื้น แอ่งน้ำแลดูใสสะอาด มีฝูงปลาตะกั่วแหวกว่ายหาอาหารอยู่เต็มไปหมด พวกมันตกใจเสียงน้ำกระเพื่อม ที่เกิดจากรองเท้าบูทของหนุ่มน้อย ก็พากันว่ายหนีไปอยู่แอ่งน้ำใกล้ๆ ไม่ต้องกลัว ข้าไม่จับพวกเอ็งกินหรอกเว้ย สยบจินตะโกนบอก และหัวเราะอย่างขำๆ เขายังเดินถือถุงเบ็ดราว ด้อมมองหาแอ่งน้ำ ที่มีขนาดลึกพอจะวางเบ็ดทิ้งไว้ได้ จนกระทั่งมาถึงใต้ต้นเสม็ดใหญ่ ที่ขึ้นเบียดเสียดเป็นบริเวณกว้าง จึงเดินเข้าไปใช้มือกอดต้นเสม็ดไว้ ขณะชะโงกหน้า ก้มลงดูในน้ำว่าลึกเพียงใด เมื่อสังเกตเห็นว่า ในน้ำบริเวณนี้ ดูดำมืดมิดมองไม่เห็นพื้นทรายข้างล่าง เขาก็ถอยออกมาวางถุงสัมภาระ แล้วลงมือหยิบเบ็ด และกระป๋องใส่เหยื่อ คือไส้เดือนดินที่ขุดมา เกี่ยวเข้ากับเบ็ด จนครบทุกคัน จากนั้นก็เดินไปปักคันเบ็ดทอดระยะห่างระหว่างแต่ละคันไว้ราวสัก10 เมตร เมื่อวางเบ็ดเสร็จ หนุ่มน้อยเดินมาเก็บถุงสัมภาระที่วางทิ้งไว้ แล้วเดินทอดน่องก้าวสวบสวบ ย่ำแวะเวียนไปตามแอ่งน้ำตื้นที่มีอยู่มากมาย พอเจออะไรน่าสนใจ เขาก็แวะดูไปเรื่อยเปื่อย จนมาพบแอ่งน้ำตื้นที่มีดอกบัวนาสีขาวดอกเล็กๆ บานขาวสะพรั่งสุดสายตา กลิ่นอ่อนละมุนหอมระรื่นโชยมาพร้อมกับลมลำเพย แตะปลายจมูก เขาจึงหยุดเดิน เลี้ยวมองหาทำเลที่จะผูกเปลนอนรอเวลา ออกไปสาวเบ็ดที่ปักทิ้งไว้ เมื่อเห็นต้นเสม็ดใหญ่สองต้นที่ขึ้นห่างกันราว2 เมตร พอที่จะดึงเชือกผูกเปลได้ หนุ่มน้อยก็ลงมือขึงเปลผ้าร่มที่เตรียมมา แค่ไม่กี่นาทีก็จัดการขึ้นไปนอนอยู่กลางอากาศสมใจปรารถนา สยบจินนอนหลับตาฟังเสียงนกไพรที่แว่วดังอยู่ทั้งใกล้ไกลด้วยความเพลิดเพลิน กลิ่นหอมละมุนของดอกบัวที่บานรับแสงแดดอ่อนยามเช้า เหมือนดังยานอนหลับชั้นดี เพียงไม่นาน หนุ่มน้อยก็เคลิบเคลิ้มเข้าสู่ภวังค์ท่ามกลางรอยยิ้มที่ยังติดอยู่บนริมฝีปาก
โปรดติดตามตอนต่อไป